สวัสดีค่ะนางไหมพยิปซีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ ช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube นะจ๊ะ วันนี้แม่หมอจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า เขาอยากจะทำอะไรกับความสัมพันธ์บ้างไหมแต่แล้วอู้หนึ่งถ้วย เขาอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์บ้างไหมหนึ่งถ้วยมาหนึ่งถ้วยบอกว่ารักนะคะหนึ่งถ้วยบอกว่ารัก ว้าว เด็กถ้วย บอกว่ารัก Ten of Pentacles สิบเหรียญ ว้าวไหนถ้วย ไหนไม้ อยากบอกว่ารัก อยากจะทำอะไรเพื่อความสัมพันธ์ เขารักคุณมากนะจ๊ะ เขารักคุณมากมากเลยจ้า นะคะเอ่อแล้วก็กำลังมองมองอนาคตนะคะว่าจะทำอะไรเพื่อความสัมพันธ์ให้แบบชัดเจนนะ เป็นแบบสร้างอนาคตสร้างครอบครัวกันเลยทีเดียวนะ topic ของเราวันนี้หัวข้อของเราวันนี้ก็คือ เขาอยากจะทำอะไรกับความสัมพันธ์ไหมอยากค่ะ เพราะว่าเขารักคุณมากๆ เขาอยากชัดเจนกับคุณนะ The Hangman Six of Wands ว้าวสองถ้วย Queen ถ้วยสามไม้เขารอคุณค่ะ เขาคิดถึงคุณมากๆ คิดมากในเรื่องของคุณค่ะ และรอคอยที่จะสมหวังในความรักกับคุณค่ะ อยากได้เป็นคู่รักคู่ครอง เขาเชื่อนะว่าคุณเป็นคู่เขาสองถ้วยนี่หมายถึงเป็นเนื้อคู่นะ True Love อ่ารักจริงเป็นคู่ครองกันได้เลยเป็นเนื้อคู่กันได้เลยนะคะ อืม แล้วก็ถามว่าเขาอยากจะทำนั่นแหละ ก็อยากจะ ก็อยากจะทำเอ่อเพื่อความสัมพันธ์นะคะ อยากทำนะจ๊ะ แล้วเขาจะทำยังไง ก็คืออยากนะ รักนะ รอคอยแต่เพียงคุณยึดติดอยู่แต่กับคุณ รักคุณเครียดมากกับเรื่องของคุณ แล้วก็จะเป็น King of Pentacles Ten of Wands Four of Wands Five of Cups เขาทำอะไรไม่ได้ในความสัมพันธ์นะจ๊ะ เขารอคุณเพียงคนเดียวเท่านั้นนะ Nine of Pentacles นะ เขาคิดมากเรื่องของคุณ คุณยังเป็นคนที่อยู่ในใจเขาตลอดเวลานะ แต่ว่าเขายังไม่พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ก็เลยเลือกที่จะเศร้า เลือกที่จะเจ็บปวดนะคะ มันเหมือนกับก็อยากจะชัดเจนอยู่นะคะ อยากชัดเจนมากๆเลย แต่ไม่รู้จะทำยังไงทำไม่ได้ เขาก็ทำไม่ได้ อ่า ไหนมาขยี้ต่อ เพราะอะไร เหตุผลอะไร ทำไมเขาถึงทำอะไรเพื่อความสัมพันธ์นี้ไม่ได้เลย มันเป็นยังไง ไหนดู The Death เอา ความสัมพันธ์นี้จบแล้ว นิ่งแล้ว เงียบแล้ว คุณก็นิ่งเงียบใส่เขาไปแล้ว นะ นี่อย่างเงียบ The Hermit เงียบ นิ่งจบ นะ Nine of Wands เขาก็เลยเลือกที่จะเก็บ เก็บตัวเองไว้ในมุมของคุณ ในมุมของคุณเนี่ย คุณเลือกที่จะตัดจบเขาแล้ว คุณแบบวางดาบและวางไม่แล้วนะคะ เขาก็เลยไม่ เขาก็เลยแบบ ก็เลยเงียบเหมือนกัน เงียบไป แต่เขาก็มีความหวังอยู่นะ มีความหวังว่าความสัมพันธ์นี้จะดีขึ้น แต่เขาก็ไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์ ได้แต่รักเฉยๆ ไม่ทำอะไร ไว้ <laughs> ไว้ นะ แล้วความสัมพันธ์จะเป็นยังไง เขาก็ไม่ action อะไรเนี่ยดูสิ ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร New Love คุณจะได้กลับมารักกันใหม่จ้ะ ยังไงก็ได้กลับมารักกันใหม่ Attraction ก็คือแบบ เอ่อ คุณกับเขายังมีพลังงานดึงดูดกันสูงมาก Express Your Love ได้รักกันใหม่ New Love ได้รักกันใหม่ Express Your Love ยังรักกันใหม่ ความรักของคุณจะดึงกันเข้ามานะคะ จะมีการให้อภัยกัน คุณก็ให้อภัยเขา เขาก็แบบ อุ๊ย อยากจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นั่นเองนะจ๊ะ อุ้ย True Love ออกมา คุณคือคู่กันอย่างแน่นอนนะคะ เชื่อได้เลย คุณคือคู่กัน คุณจะกลับมารักกันอีก มีการให้อภัยกัน ได้รักกันใหม่ เป็นแบบ express your love ก็คือแบบรักกันแบบ แบบใหม่ แบบดีกว่าเก่านะ เอ่อ รักในครั้งใหม่ไฉไลกว่าเก่า ถ้าพูดแบบ เอ่อ คนโบราณอย่างแม่หมอนะ <laughs> นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ